คุณค่ากูหูข่าวตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาว่ามีอารักเล่นสู้ให้ขุนสร้างขึ้นขี่โคม นมเอ้ยนม เอ้ย นมเอ้ยนมกูเคยกำกูเคยเรียน เสนาเพียงคอยเสียแต่ปัดเนี่ย เมาน้ำอมฤต โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งกันนะ เอออีหลีว่ะ เอออาโยกโยกกันแพ้แล้วก็โยก โยก มันจีเหยมันจีเหย
เออมันสิเฮ้ยเอา
โอ้ยมันเฮ็ดเด็ดได้อย่างมันจีเสีย
ของปลอมกินให้เพิ่นเบิ่งแต่สาน้ำเปล่าเขาก็กินให้เพิ่นให้พอให้แม่เบิ่งให้เบิดให้หยังเด้อ
เด้อ แก้วน้ำห้อนมาได้ก็มาอยากใส่ตะเหลาอยู่นี่ละ ห้านไหนก็ห้านนั่นเด้อ
เออเออเป็นไหน วางไหนเจียว ก็มีปัญหาดังเพื่อนหมอเลย เออมาพี่มาพี่ที่พาไปขายวันทอง
เอา
ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาว่าเมียหลักเล่นสวยขุนสร้างขึ้นขี่โคม นอมเมื่อน้มกูเคยคำกูเคยเหลี่ยมบักตายเวียนมาขั้นเนียง อันว่านอนผูกเขียงอย่าแฝดสวดจุ่มกุ่มให้เขามุมจนมุนนี้ ขามาเลยบ่เสียนะ
สิมาขาจังไหนลูกมีพ่อมีแม่
ตายซะทอมือนี่หญิงสัตว์สัวผู้เลี้ยวซ้ำอ้ำแต่ตุนโตย่ายิ่งกันไหมล่ะเนาะ
เว้ย
น้องมือเตะ ย่ำแต่ตุนโตมันแต่ใจนั้นไหวเตียนหนักแผ่นเดียนขันเหล่าไว้สมควรตายอีสาดสัว ผัวมึงยังโต
ว้าย
โอยเขาโยว่าสัมมาคมสัญญากันไว้ก่อนไปยังได้สั่งมึงยังโง่ต่อไอ้กูยังโง่ต่อน้องวันทองลากะสร้างลืมกูนี่ลืมบ่ได้ถึงมีไม่ก็เป็นอย่าง
ป๊า
ใจยังหวังอีวันทองต้องยองมันเลยเพ่มางขั้นบ่ผาบ่ขุนสร้างมึงคงตายกันแนวนี้กูไปหอดบ้านแม่กูสิกลับมาตาโคง กูสิกลับมาตาโคงไม่อิงเทียม
หัวหัวหัวสิมายิ่งกันจังแต่คนมีพ่อมีแม่แหม
กับพ่อได้ว่าพ่อมีเผื่อมีหมอดอก
พ่อแม่
เออพ่อแม่เขาเบาปีนทอง
พ่อแม่
เออ
เจ้าไปเล่นสู้ก็ว่าคุณสร้างเจ้าสีเจ้าเป็นคนบดีหรอบันทอง
ข่อยกันยังว่าข่อยบ่ได้เรียนกันยังว่าคุณสร้างว่าเจ้าตายข่อยก็เลยเอากับเรา
นั่นละเขาเล่นสู้
บอ
ผู้ใดเจ้าไหนว่าข่อยตาย
กะเล่าบอ
นี่คนสร้าง
บ่แพ้กับบักขุนสร้างดอกขุนสร้างมันบ่ได้ตายเดี๋ยวนี้มันกับเดี๋ยวนี้มันตายคือกันเดี๋ยวนี้
ตายอยู่ไหนแล้วยืนโคโมอยู่นี่
คนบ่ได้ตายครับผม
อีหยังตายสนะ
ค่อยตายแหละครับเดี๋ยวนี้ครับ มันเห็นอย่างบ่ได้ดอก นี่ไอ้ายนี่ ว่าสิกลับมาแต่งงานกินดองกับเจ้าเจ้าคือจังสี่วันทอง
เอาแล้วเจ้าไปออกรบเจ้าเอาอีหยังมานั่ง ฮะ
เอาอย่างมานำ
ผู้หญิงผู้มานั่งเจ้าเป็นไผ
ผู้หญิงที่มานำน่ะ
นางลาวทองเป็นไผ
เอานางลาวทองน่ะ
เออ
ขนางลาวทองกา อืมบ่ได้เป็นอย่างนี้ล่ะ
เอาไปออกรบจังไหนแม่แม่เบิ่งแนวอย่างผู้ใดน้อยจังไหนไปออกรบจังไหนไปได้เมียไม่อีกผู้หนึ่ง
เขาบ่เอิญเมียเขาบ่เอิญเมีย
เขาเอิ้นอีหยังบ่เอิ้นเมีย
เขาเอิญผู้ซ่อมแอวซื่อๆ คนยังเจ้าจะมีชีวิตอยู่เลยวันทอง อีนางวันทองอีนางสองใจตายเสียเถอะวันทอง เดี๋ยวใครหลบไว้แต่เสด็จเดี๋ยวนี้ คนยังเจ้าอยู่รวมลูกกับข่อยพ่อได้ละวันทอง จะต้องตายสถานเดียว
อย่ามาเบา มันก็ไม่พูดเดี๋ยวข้าแค่ปืนเนี่ยฮะ ปะท้อ
โอ้ ยิ่งบ่แตกเลยวะ
มือจะ
ภาษาปืนหัวขี่หิ้งหีกับว่าแตก
อันนี้กระได
อ่า
ตายแล้ววันทองตายแล้ว
ตายแล้วก็ล่ำบัดนี้ตายแล้วก็สิตาย ล่ำ
ตายกันไงปังงังแล้วที่ละตายแล้วกระได อันนั้นตายของคนตัวนึง สินกับผมยังได้มาหลายเหลือบหลายสั้นเป็นตะเปิดหาหียากเดียว
ใหญ่บ่ยิงตายตัวน้อง
เป็นอย่างไร
มันคือปิ้งหม่ำวะ
โอ้ยนี่กระวนหาแต่แนวกินอันนี้กระได อ้าวมานี่ถือว่านั่งวันทองกันเลย